ครับอ่ากิเลสาอันว่ากิเลสทั้งหลาย นารีนังของหญิงทั้งหลาย ขียันติย่อมสิ้นไปครับ
ครับจโน อันว่ามหาชน ปสีทติย่อมเลื่อมใส นาริยังในหญิง
ครับ นารีสุในหญิงทั้งหลาย เตสุเหล่านั้นหนา นารีอันว่าหญิง เอกาผู้หนึ่ง ปาปุนาติย่อมบรรลุ โสตาปัตติภ ปฏิพลังซึ่ง โสดาปัตติผลครับ
อ่าครับ นาริ แหหญิงโปติผู้เจริญ โสถีอันว่าความสวัสดีภวตุจงมีตุยหังแก่ท่านสทาในการทุกเมื่อครับ
ครับ โพ โพนติโย นาริโย แน่หญิงทั้งหลาย โพ ผู้เจริญ อันว่าท่านทั้งหลาย ตุมเห อันว่าท่าน หลาย จงประพฤติ ธัมมังซึ่งธรรม นิจจัง เนืองนิจ
นารี นาริโย นารีครับ
นาริงนาริยังครับ
นาริยา นาริหิ นาริปิ
เอ่อ นาริยา นารีนังครับ
ครับปวัตนะนารีหินารีภิครับ
นารี นาริยา นารินัง
นาริยา นาริยัง นารีสุครับ
อ่านารินาริโยนารีครับ
อัตถี อัตโย อัตถี อิตถี อิตถี อิโย อิตถี
อิตถิง อิตถิยัง อิตถิโย อิตถีครับ อิตถิยัง
อ่าอิทธิยาอิทธิหิอิทธิภิครับ
อิตถิยา อิตถีนัง พหู นัง
อิตถิยา อิตถีหิ อิตถีภิครับ
อิ อิทธิยาอิทธินังครับ
อิตถิยา อิตถิยัง อิตถีสุ
อิทธิ อิทธิครับ อิตถิโย อิตถี อิทธิ อิทธิโย
เทวิโย เทวี
เท เทวิง เทวิยัง เทวิโย เทวีครับ
อ่าเทวิยาเทวีหิเทวีภิครับ
เทวิยา เทวีนัง
เทวิยา เทวีหิ เทวีภิครับ
เทวิยาเทวีนังครับ
เทวิยา เทวิยัง เทวีสุ
เทวิ เทวิโย เทวีครับ
อ่าครับอาจารย์ครับในเมืองโกสัมพีโกสัมพิยาโกสัมพิยังครับ อ่าใกล้บึง วาปิยาวาปิยังครับ ครับอาของแม่โคทั้งหลาย คาวีนังครับ อันว่าเสียงสัตโธครับ
อะทะนิยา โอ้ย กะทะ อิอิที ธนิยา กะทนิยา มู ละยา ละโคนโคนโคน อะ นะอง มูนัสมิงนะครับผม มูละ มูเลครับผม มักกะ ติโย
ของต้นงิ้ว สิม สิมพลิยาครับ บนกิ่งทั้งหลายสาขาสุครับ อันว่าแม่กาทั้งหลายกา กากิโยกากีครับ
ครับอ่า ใกล้เมืองโกสัมพี โกสัมพิยา โกสัมพิยังครับ ในสระโบกขรณี โบกขรณิยา โบกขรณิยังครับ ครับใช่ครับ อันว่านางยักษิณีทั้งหลาย อะโบอาโบ โบคระนิยาโบคระนิยังครับ ครับอ่าอันว่านางยักษิณีทั้งหลาย ยักขินิโย ยักขินีครับ
ขะ ยา แล้วก็ คารัสมิง ในเรือน รัมหิ คะเร ไป กุ กุติยา
เรา บางสิ่งบางอย่างเราจะไม่ได้คิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ
อันธานิ
จุด จุด
อันดานิ
เป็นตัวของความเป็น
ครับผม
เอ่อของเศรษของเศรษฐินี เศรษฐินิยาครับ ในเรือนคะระสมิงคะรัมหิคะเรครับ เอ่อของพระเถรีเถริยาครับ อันว่าคำพูดวจีครับ
อ่าครับในเมืองโกสัมพีโกสัมพิยาโกสัมพิยังครับ ของภิกษุณีทั้งหลายภิกขุนีนังครับ ครับใช่ครับ อันอันว่าความปิติปิติครับ
นะ ปิยา นะ ยัง นิคีนัง แล้วก็สัทโธครับผม ครับผม
เอ่อของต้นงิ้วสิมพลิยาครับ ที่โคนมูลสมิงมูลัมหิมูเลครับ ลัมหิ มูเล ของเด็กหญิงกุมาริยาครับ ว่าแมวมัจฉารีครับ
ครับในเมืองพาราณสี พาราณสียา พาราณสียังครับ ของหญิงสาวทั้งหลาย ลุนีนังครับ ครับใช่ครับตรุณีนัง อันว่าพระทั้งหลาย วีชนิโย วีชนีครับ
ปทุม ธานิยา ปทุม ธานิยา ปทุม มะธานิยัง เต ถิยา ยา มา ลานี
ปะทะลิยา ปะปะ ปาตะลิยา ปาตะลิยังครับ กุติยา กุติยังครับ อันว่าสามเณรทั้งหลาย สามเณริโย สามเณรีครับ
ครับในเมืองสาวัตถี สาวัตถิยา สาวัตถิยังครับ ในบึง วาปิยา วาปิยังครับ อวาปิยา วาปิยังครับ อ่านว่ากินนารีทั้งหลาย กินนะริโย กินนรีครับ
เถริยา แล้วก็ กุติยา กุติยัง สาม สามเนริโย สามเนรีครับผม
พาราณสิยา พาราณสิยังครับ ขัต ขัตติยานิยา โปก โปกขรณีครับ
ครับ ไม่มีครับอาจารย์ครับ
ไม่มีครับ